จังหวัดกาฬสินธุ์นี่ในเรื่อง ที่เป็นประเด็นปัญหา ส่วนใหญ่นี่ชาวจังหวัดกาฬสินธุ์นี่เป็นเกษตรกร เกษตรกรก็มีภารกิจในการเพาะปลูก ทีนี้นี่ หัวใจของการทำเกษตรอยู่ที่น้ำ เราก็ประสบปัญหาในเรื่องของ พื้นที่บางส่วนและก็ส่วนใหญ่นี่ มีปัญหาเรื่องน้ำที่ขาดแคลนน้ำในเรื่องของการเพาะปลูก ไม่ว่าจะเป็นน้ำ ที่มาจากการขุดสระมาจากอะไร เพราะฉะนั้นจึงเป็นที่มาของการดำเนินงานโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลัก ทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล เราได้โคกหนองนามานี่บนพื้นฐานที่บอกว่า เราจะมาแก้ไขปัญหาในเรื่องน้ำนะครับ
เมื่อปีที่ผ่านมา มีโครงการโคกหนองนาเข้ามานะครับ โครงการโคกหนองนา ทีแรกผมก็ยังคิดว่าไม่รู้จะสมัครไปทำไมนะครับ เพราะพื้นที่ของของผมนี่ผมก็ทำอยู่แล้ว ทำเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงอยู่แล้ว แต่นี้ เราก็เลยมาตัดสินใจอีกอีกรูปแบบหนึ่งว่าเออ บางครั้ง ถ้าเราไม่ยอมเปลี่ยนความคิด ยึดตั้งแต่ทฤษฎีเก่าๆหลักแนวความคิดเดิมๆพื้นที่เราก็ยังจะเหมือนเดิม ก็เลยตัดสินใจเข้าร่วมโครงการโคกหนองนา
แปลง C แปลงนี้นี่ก็คือจะพิเศษอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่า ท่านเป็นคนที่ มีความตั้งใจที่จะทำงาน เกี่ยวกับกิจกรรมเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงมาเป็นเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับคือท่านทำแปลงนี้อยู่แล้วและก็เป็น เจ้าของแปลงแปลงเดียวที่เดินเข้าไปหาพช.แล้วบอกว่า โครงการโคกหนองนาเป็นยังไงครับเขาไปสอบถามเลยเขารู้ข่าวเขาไปสอบถามก็คือว่า ไม่ต้องรอให้ใครประชาสัมพันธ์เขาไปเองเลยนะครับเป็นคนหัวไวใจสู้
จากแนวความคิดที่เราออกแบบไว้ในพื้นที่ ว่าเราต้องให้พื้นที่ของเราเป็นรูปแบบนี้นะครับ ไปตามภูมิสังคม ว่าเราต้องการน้ำต้องการพื้นที่เพื่อจะทำการเกษตร พอขุดเสร็จ ก็ปรากฏว่าได้ ผลที่ออกมานะครับเป็นที่พอใจนะครับผลที่ออกมาเป็นที่พอใจเพราะว่าพื้นที่ที่เราทำนี่มันได้น้ำ ซึ่งน้ำนี่เป็นเรื่องสำคัญน้ำเป็นหัวใจของการเกษตรนะครับ การทำงานที่ศูนย์นะครับผมจะทำผมจะเป็นคนออกแบบวางแผน แล้วก็เป็นคนพาทำ พอผมพาทำเสร็จแล้วก็ให้ญาติพี่น้องทำต่อ นะครับอย่างเช่นนะครับเราทำบ่อเลี้ยงปลา บ่อเลี้ยงปลาเราเราใช้ องค์ความรู้ที่เราได้ไปศึกษามา ได้ไปดูงานมาแต่ก่อนเขาว่าจะเลี้ยงปลาก็ต้องขุดสระให้ใหญ่ ผมไม่ใช่ครับ ผมขุดสระกว้างขนาดสองเมตร ลึกห้าสิบเซน แต่สามารถเลี้ยงปลาได้ขายปลาได้เป็น สามเดือนนี่จะรายได้เป็นสี่ห้าหมื่นครับต่อบ่อ ผมเลี้ยงปลาบ่อน้ำตื้นนี่ข้างๆนี่ผมจะปลูกต้นไม้ นะครับเป็นไม้ผลอย่างมะพร้าวตอนนี้ก็สวยงามนะครับ พอเราปลูกอย่างนี้เราขุดบ่ออย่างนี้ สิ่งที่ดีก็คือเราไม่ไม่ต้องไปรดต้นไม้ นะครับเพราะว่าต้นไม้มันจะดูดกินน้ำจากบ่อปลาที่อยู่ข้างๆเองนะครับ
สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการสร้างเศรษฐกิจฐานราก การสร้างความมั่นคงทางอาหารไอ้ตัวนี้หน้าที่พชเต็มๆเพราะฉะนั้นการนำ โคกหนองนาเข้ามาในพื้นที่เนี่ย มันเป็นเรื่องของการสร้างความมั่นคง สร้างเศรษฐกิจฐานรากเป็นหน้าที่ของพชตรงๆนะครับโคกหนองนาเป็นการสร้างความมั่นคงทางอาหาร ทำยังไงให้ได้อยู่ได้กินทำยังไงถ้ามันเหลือก็แจกจ่ายพี่น้อง ถ้ามันเหลือจากนั้นล่ะ ก็เป็นลักษณะเครือข่ายก็ขายขายอะไรก็ว่ากันไปตามขั้นบันไดนั่นแหละครับ
สิ่งที่เราทำขึ้นมา ปรากฏว่ามันเป็นประโยชน์กับสังคม ซึ่งในโอกาสต่อไปนะครับ ศูนย์เรียนรู้ตรงนี้จะทำให้เป็นศูนย์เรียนรู้ที่มีความพร้อมทุกอย่าง และจะพัฒนาให้เป็นแหล่งเรียนรู้และก็พร้อมที่จะออกไปถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับพี่น้องในชุมชนและก็สังคมรอบข้างได้นะครับ
ในอนาคตที่เราวางเอาไว้นะครับ ความคาดหวังและก็แนวทางที่จะเดินก็คือ จะเป็นศูนย์เรียนรู้ในระดับตำบลจำนวน สี่สิบสาม แปลง ในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงโดยเรามีฐานการเรียนรู้ที่ได้รับการสนับสนุนมาอยู่ เก้า ฐานการเรียนรู้ และที่สำคัญอีกประการหนึ่งก็คือ ในบางศูนย์ CLM ขณะนี้นี่ก็จะเป็นศูนย์กลาง ในการจัด จำหน่าย เอ่อเรื่องเกษตรปลอดภัย และก็จะเป็นศูนย์แห่งการประสานงาน ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตในระดับตำบล คนของกาฬสินธุ์ก็จะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และก็ลืมตาอ้าปากและมีความสุขได้บนพื้นฐานของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ